อันนี้สีส้ม
ครับสีส้ม
ถ้าถ้าคนเข้ามาเที่ยวเกาะพงันเนี่ยเขาจะหาบ้านอยู่หาบ้านพัก บอกเบอร์โทร
ครับศูนย์แปดหนึ่งห้าสามแปดศูนย์หนึ่งสี่เก้า ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าสามแปดศูนย์หนึ่งสี่เก้า
เฮียชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อ กล้วย
ไอ้กล้วย
ครับผมไอ้กล้วยตากล้วย
เออผมผมไอ้ชิด
ครับ
เอ่อนฤชิต
ครับ
หรือคุณนฤชิตก็ได้ถ้าเจอกันก็ไอ้ไอ้ชิด
ครับ <laughs>
นะเออไม่ต้องไปถือสากันพวกเราชาวบ้านเหมือนกัน
อ่า ทีนี้อ่า ครับที่นี้ก็อยู่หมู่หนึ่งตำบลบ้านใต้
อ่า
อำเภอเกาะพงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี
แล้วชื่อรีสอร์ทเนี่ยยังไม่ได้ตั้ง
ครับยังไม่ได้ตั้ง
ยังไม่ได้ตั้งเอาเถอะโทรมากันแล้วกันนะ
ครับผม ครับ
ถึง เอออ้าวไปดูซิหลังข้างบนเป็นไง ดีไซน์เดียวกัน
ครับเหมือนกัน
ไซส์เดียวกัน
อ้าวนี่
นี่ผมผลิต
มีโต๊ะ
ท่านผู้ชมมาดูนี่
แล้ว แล้วเจ้าของบ้านทำเองอันนี้ไม่ใช่ช่างเจ้าของบ้านทำเอง
โอ้ยอย่างนี้มามามาเจอนวัตนวัตกรรมรอบๆอย่างนี้ฝรั่งมันก็ชอบไปเลย
<laughs> ครับผมคิดว่าอย่างนั้น
มันแปลกใหม่มันอ่ะ
เจ้าของบ้านทำเองนี่
ครับ
ที่สองบ้านทำเองเลย
ครับผม
เอ
<laughs>
นี่เจ้าของโรงงานมาแล้วทีนี้
อนี่เขาท่านี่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  สวย โอ้เอากระจกมาวางซะหน่อยเนาะกระจกใส่นี่เนาะ
อ่าอ่าผมคิดว่าใช้กระจกใส
เออวางกระจก
จะได้เสมอ
ครับมัน
แล้วแล้วมันออกสไตล์ loft ดิบๆ
ครับผม
มันจะได้เสมอ
มันจะได้เห็นสีเห็นอะไรด้วย
มาทำเคาน์เตอร์กันซะอีกแล้ว
<laughs>
ไปที่หนึ่งก็เข้าเข้าแปลกไปอีกแบบหนึ่ง
อ่าครับ
วันนี้มาหารีสอร์ทเนี่ยก็แปลกไปอีกแบบหนึ่ง
<laughs>
เคาน์เตอร์อันนี้เพิ่งเห็นของเฮียครั้งแรกเจ้าแรก
เหรอเหรอ
ไอ้ที่ไปถ่ายทำมาทั่วประเทศเนี่ยไม่ค่อยมีไม่ค่อยเจอ
อ่า
มีแต่เข้าไปทำเคาน์เตอร์ sink กันแบบนั้น
สามหลังก็ทำสามตัว
ครับผม
เนี่ย
แต่ว่าจะทำอีกเพื่อนั่ง
เนี่ยเคาน์เตอร์ sink อันนี้ห้องน้ำ
ห้องน้ำยังไม่ได้ปูกระเบื้อง
ห้องน้ำก็ไม่ยากนะครับ ปรับ slope ลง ระบายน้ำเอียงไปหาน้ำก็ไหลเลย นะครับเนี่ยวิธีทำเขา ช่างเขาเก็บงานได้ละเอียดเสียบสอบเลยโอ้โห มีตู้เสื้อผ้าด้วย
<laughs>
ห้องนี้กว้างตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้าก็ประดิษฐ์ประดอยให้เข้ากันกับการแขวนอ๋อนี่เนี่ยก็เอาอะไรมาแขวนไว้ตรงนี้ใช่ไหม
ครับผม
ไว้แขวนเสื้อผ้าไปเลย
ครับ
เก็บริมมากเป็นประหยัดพื้นที่
แล้วก็ติด กระจก
โอ้ยอย่างนี้ฝรั่งมานอนก็ชอบมันเลยดิ
ครับ
มันไม่ร้อนมันอะไรใช่ไหมตื่นสายตื่นอะไรก็ไม่เดือดร้อนแล้วเออ
อ่าครับ
มันเงียบด้วย
เสร็จแล้วมันเงียบด้วย
เงียบด้วย
เออ ฝ้าก็ไม่มีเห็นไหมเนี่ย
อ่า
เนี่ยของแท้เนี่ยต้องสี่เมตรนะ เนี่ยของแท้ปิงปองเนี่ยสี่เมตรเนี่ยช่างขึ้นไปเดินมุงเลยใช่ไหม
โอ้ยสบายเลยช่างบอกว่าโอ้ยต้องวิ่งนะอะไรไม่มีปัญหาแต่แล้วก็มีคนมาดูตอนมุงอ่ะแล้วลองกระโดดดูดิช่างกระโดดตุ้มตุ้มเออดีวะวะ
เอ
<laughs> เออ
อมีชาวบ้านเขาดูตอนเรามุง
ครับผม
เขาบอกว่าไหนลองกระโดดดูซิเขาว่า
เออ
มันจะแข็งแรงขนาดไหนก็แล้วนะ
สิบเซนเลยใช่ไหม
ครับสิบเซนหมดเลย
เนี่ยจัดหนักเลยเนี่ยวันนี้ สิบหมดเลยเนี่ย
สิบหมดเลย
จัดเต็มจัดหนักเลยเนี่ย
เออนี่ก็จะทำเป็นประตูเลื่อนกระจก
อ๋ออันนี้สีฟ้านี่ ดีไซน์เดียวกันหมดเลยท่านผู้ชมดูเอา
ครับ
อ่า
อันนี้ยังไม่ได้ทาสี
ยังไม่ได้ทาสีนี่
ไอ้นี่แต้มไว้ไอ้ซิลิโคน
ไอ้ ไอ้ ใช้ของเก่ามาตาม
ไว้แล้วก็
อืม
อืม
อ้าว
เดี๋ยวก็ทาสียังไม่ได้ทาสี
ก็ ท่านผู้ชม คิดเอาว่า เดินทางจากสี่คิ้วระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลค่าขนส่ง ทั้งค่าเรือค่าเฟอร์รี่ด้วยอะไรด้วยก็ตกไปสี่ห้าหมื่นค่าขนส่งอย่างเดียว
ครับผม
เอามาคิดแล้วมันก็ยังคุ้ม นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายหาดใหญ่ให้ดู นะอ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคราวหน้าเจอกันใหม่
ครับ